รีวิว Saramonic Blink 900 ไมค์ Wireless ตัวใหม่ล่าสุดที่ตัวเล็กลงอัดแน่นฟังก์ชันเด็ดเอาไว้เพียบ เปิดตัวกันไปแล้วนะคะสำหรับ Saramonic Blink 900 ไมค์ Wireless รุ่นใหม่ที่ออกมาฟังก์ชันไม่ธรรมดาเลยนะคะ ปรับเพิ่มลูกเล่นเข้ามาเยอะมาก เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงข้างในมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาพัฒนามาเป็นรุ่นใหม่ ปรับฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆ ในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงก่อนเลยนะคะ ที่เห็นชัดๆเนาะว่าขนาดเขาเนี่ยจะตัวเล็กลง วัสดุนะคะทำจากพลาสติกเกรดดี น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ใช้ได้ทั้งกับกล้องทั้งสมาร์ทโฟนนะคะ คอมพิวเตอร์หรือ iPad ก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็รับส่งสัญญาณแบบไร้สายนะคะ ใช้คลื่นความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์สามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง 200 เมตรเลยทีเดียว ตัวหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอแบบ LCD ความละเอียดสูงแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ มาพร้อมโหมด Auto Bright ที่สามารถปรับความสว่างของหน้าจอได้อัตโนมัติเลยนะคะ หรือว่าจะกดปรับเองได้นะคะ ก็ตั้งแต่ 1-10 ระดับนั่นเองค่ะ สามารถปรับได้ตามสภาพแวดล้อมนะคะ เมื่อเราอยู่ในที่แดดจ้านะคะ หน้าจอเนี่ยมันก็จะเพิ่มความสว่างให้อัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ยังมีโหมด Auto Gain ช่วยปรับเสียงที่ได้รับนั้นให้สม่ำเสมอนะคะ และโหมด Low Cut Filter ตัวนี้เนี่ยจะช่วยตัดเสียงรบกวนได้ทุกย่านความถี่เลยนะคะ สามารถเลือกปรับได้นะคะ ตั้งแต่ 160 120 แล้วก็ 80 เฮิรตซ์นั่นเองค่ะ ตัวส่งสัญญาณนะคะ Built-in Microphone รับเสียงได้รอบทิศทางเลยนะคะ จะต่อกับ Lavalier DK3G นะคะ ที่เขาให้มาในเซ็ตก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาหนีบกับปกเสื้อไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะติดกับขนแมวที่เขาให้มาแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนที่ตัวรับนะคะ เขาจะรับสัญญาณแบบ Dual Channel นะคะ ก็คือจะแยกเป็น Channel A กับ Channel B นะคะพาพร้อมช่อง Output 3.5 มิลลิเมตรมาให้สำหรับมอนิเตอร์เสียงได้เลยทันทีนะคะ และสามารถเลือกปรับโหมดการรับเสียงได้ทั้งโหมด Mono และ Stereo นะคะ Built-in Battery ในตัวด้วยใช้สาย Type C ในการต่อชาร์จนะคะ ทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งเลย หรือจะใส่เข้าไปไว้ในเคสชาร์จนะคะ ที่ทำดีไซน์ออกมาใหม่ขนาดกระทัดรัดพร้อมที่เก็บสายนะคะ ก็ได้แบบนี้ก็เป็นการชาร์จไปในตัวด้วยนะคะ ตัวเคสชาร์จเนี่ย built-in ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์สามารถชาร์จเจ้าตัวไมค์พวกนี้เนี่ยได้เต็มถึง 3 รอบกันไปเลยนะคะ ใช้งานได้ถึง 18 ชั่วโมงเลยทีเดียว โอเคค่ะสำหรับวิธีการ pair นะคะ ก็คือตัว RX เนาะกับตัว TX นะคะ อันดับแรกเลยก็คือเปิดตัวเครื่องก่อนเนาะทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งเลยนะคะ เสร็จแล้วกดปุ่มบวกค้างไว้นะคะ มันก็จะเข้าสู่หน้าเมนู แล้วเราก็กดตัวบวกเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นนะคะ หาฟังก์ชันการ pair เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มบวกนะคะ ค้างไว้ จนกว่ามันจะขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กด เลือกกดปุ่มบวก1ครั้งนะคะ เพื่อให้มันเปลี่ยนเนาะแล้วก็เลือกเป็น yes นะคะ แล้วก็กดปุ่มบวกค้างไว้ ระบบก็จะเริ่มทำการ pair หากันนะคะ แบบนี้ ขึ้น successfully แล้วนะคะ ก็แสดงว่า pair เรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์และสายเชื่อมต่อก็มีมาให้ในกล่องค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัว Blink 900 ตัวนี้นะคะ คือเขามีสายสำหรับ iPhone iPad มาให้แล้วด้วยนะคะสำหรับคนที่ใช้ iOS เนี่ยต้องถูกใจแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อมต่อปุ๊บเนี่ยก็ใช้งานได้ทันที และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าซื้อเจ้าตัว Blink 900 ไปแล้วเนี่ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว Lavalier DK 3G ที่ให้มานั่นเองค่ะ โอ้โห ให้มาตั้ง2สายเลยนะคะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มค่ะ สรุปมาให้สั้นๆแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัว Blink 900 ตัวนี้นะคะ ปรับฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆ ได้ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ ตอบโจทย์คนใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น และยังคงใช้งานได้ง่ายและดีเหมือนเดิมนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากทดลองเสียงก่อนเนี่ยก็สามารถไปทดลองได้ที่ store ของ Saramonic ได้แล้วนะคะ สุดท้ายนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง The Digital ATM เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราอัปเดตสินค้าหรือว่าอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้รู้ก่อนใครเลย และหากมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม สามารถสอบถามพวกเราได้ที่เว็บไซต์ The Digital ATM ได้เหมือนเดิมนะคะ